เองเองนั่นช่างหรือครูอะเองดูสินะ
เขาว่าครูนะเว้ย
น่าน่าอาจารย์เกตน่าอาจารย์อาทิตย์น่า
เอ้ยเออครูที่เสื้อสีแดงอะ
ไม่น่าใช่นะเราไปดูกันไหมตรงนู้นเราไปดู
ใช่ดิ ใช่หรอ เดี๋ยวถ่ายทอดสดก่อน
สวัสดีลูกว่าไง ว่าไงลูก
คะเนี่ย
เปิดไปช่วยไหมคะโอ้ไม่เป็นไรลูกผอเปื้อนลูกผอเปื้อนแล้วหนูจะได้ไม่ต้องเปื้อนเสื้อผ้าลูก
อ๋อ ลงมือทำเองเลยเหรอคะเนี่ย
อืมทำมาทุกคนเลย
แล้วมีคุณครูทำมาช่วยไหมคะ
คุณครูทำอยู่นู่นเลยลูกทำทำทำทุกห้องเลยลูกเปิดเทอมมาพวกหนูจะได้ใช้ห้องน้ำสวยๆ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะเนี่ย
ปลูกต้นไม้จ้ะ
ให้หนูช่วยไหมคะ ให้หนูช่วยไหมคะ
ฮะ
อ๋อไม่เป็นไร
นี่นะคะ
ทำไม่หมดเลยเหรอคะอาจารย์
อันนี้คุณครูขวัญชนกนะคะ
ฮะ
อาจารย์ทำไม่หมดเลยเหรอคะ
ทำใหม่หมดเลยจ้ะจะได้สวยๆจ้ะห้องน้ำจะได้น่าเข้าจ้ะ
ทำใหม่ทุกหลังเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่จ้ะ
นี่นะคะ
เออน่าจะสวนหย่อมเลยแหละค่ะ ถ้าสวยขนาดนี้
อันนี้ของฝ่ายอะไรนะคะ
ของวิชาการ
อันนี้วิชาการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของฝ่ายบุคคลกันนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นห้องน้ำชายมอต้นนะคะ เป็นของฝ่ายบุคคล ของครูโรงเรียนเรา
โอ้โห นึกว่าสวนหย่อมนะ
เดี๋ยวพอโรงเรียนเปิดมานะคะ เราก็จะได้เข้าห้องน้ำกันอย่างสะอาดมีความสุขนะคะเผลอๆบางคนอาจจะได้หลับในห้องน้ำเลยก็ได้ค่ะ
เพราะนักเรียนเป็นดั่งบุตรหลาน ผู้ปกครองเป็นดั่งญาติผู้ใหญ่ที่เคารพ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน สุขาดี มีความสุข Good Standard Toilet Happy Life Happy School.